วันที่9มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่7ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์เขียวชุ่มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธิหนหบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักกวาเรสุอัตราคชัชชันตุเทวตา สัทธามังมุนีราชัสสะสุนันตุสุขสัคขโมขทังสักเคกาเมจรู้เปคิริสิขาราตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรตเทจาเมตารูวนาคาเนเคหวทุมหิเขเตปุมมาจยันตุเทวาชราทลาวิสเมยาคาคันทัพนาคา ติดทันตาสันติเกยังมุนีวราระวาจานังสาธโวเมสุนันตตธรรมะสวราการอายามพะทันตาธรรมะสวราการอายามพะทันตาธรรมะสวราการอายามพะทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามาสามบทกลับพระรัตนาตรัยอารหังสัมมาสัมพุทธะเะวาพุทธังภะคะวันตังอะพิวาเทมิ สวา,าวกาโตภะคะวะตาธมโมธม,มังนามัสสามิสุปปิปันโนภะคะวะโตสาวกววสังโฆสังฆังนามามิ สัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตรสรณะขมันป่าทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสราณังคัจฉามิทุติยัมปีทำมังสราณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสราณังคัจฉามิตัติยัมปีพุทธังสราณังคัจฉามิตัติยัมปีทำมังสราณังคัจฉามิตัติยัมปีสังฆังสราณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมีสราณังอันยังพุทโธเมีสราณังว่าัง เอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพะานัตถิเมสรณังอัญยังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพะานัตถิเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพะาเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปันโนสุขตโลเกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมมาสาระธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาตีแปดธรรมานุสติสวากาโตภะคะวะตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ เก้าสังขานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทั้งจตารีป sure ุร ouais ิสย uh um ุคคานิอัตถะปุริสบุคคลเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยธักขิเนยโยอัญชลีกะระณิโย อนุตัการปัญญาเขตังรลกาสสาติตสิบลัตนาสุยานิท้าภูตานิสัมมาคตานิพุมมานิวายานิวะอันตาริเคสัพเพวปูตาสุมาณาพวันโต อัโทปิสกัจจสุดันตุภาสิตังตัสสาาหิพูตานิสัมิธาสะเพเมตังกโรธามนุสยาปชายาอิวาจรัตโตจารันติเยภริงตัสสาาหิเนระคาถาอปามัตตายังกินทีวิตตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปานีตังนะโน สามมาอธิตาธาคเตนะอิทัมปิพุทธเทระตานังปะตณีตังเอเตนะสัตเทนะสุวัติโหตัขายังวิราคังอะมะตังปะตณีตังยาทัชชาคาสักยามุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิกิจิอิทัมปีทัมเมระตานังปะตณีตังเอเตนะสัตเทนะสุวัติโหตุยมพุทธะเสโท ปาริวันะยสูติงสมาธิมานันตาริกัญญะมาหุสมาทินาเตนะสัโมนาวิชติอิทัมปิทัมเมรัตนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโคตุเยปุคราอัตตะสัตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุขานิโหติเตทะกีเนยยาสุขะตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิมหัพภลานิธรรมปิสังเคระตังปานิตังเอเตนะสัสเตนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสธาทันเฮนะนิกามิโนโหตมะสาสะนัำหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคยะ รัฐามุธานิพุิงพผลชะมานณีธรรมปิสังเครัตตานังปานิตังเอเตนะสัะเจนะสุวัตถิโหตุยาทินทาคิโรปัตวิงสิโตสิยาจะตุพิวาเตพิอสัมปะกัมปิโยตะทุบำมสัพปุริสังขาน เยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธัมปิสังเคระตนาังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโมตุเยอริยสัจจานินิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเติหงติคุสปามะตาณเตพวงังอัตตา มายาที่ยันติอิธัมปิสังเครตานังปะนีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหตุสหวัสสะทัสสนะสัมปทายาตยสุธรรมาชหิตาภวันติสกายาทิฏิวิจิกิจฉิตันตรสีรพตังวาปิยะทัติกินจิจหูหะปายหิจะวิปมุตโตชาจะ จาพิทนานิอภพโภกาตุงอิทามปิสังเขรตันังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกิจกินจาปิโสกัมมังกาโรปิปากาโรติปาปักกรรกาเยนะวาจายุทธะเจตตาสาวาอภพโหซอตาสาปฏิจัทายะอภพพตา ติถะปัสสาวุตตาอิทัมปิสังเคระตัณงปณีตังเอเตนะสัเยนะสุวติโมตุวนาปคุมเพวนาปคุมเพยัตหาพุสิตะเคคิมหานะมาเสปะธามาสมิงคเขหิตัทโทปะมังธรรมวรังอเทสยินิพพานะขามิงปะระมังหิตาย เอตํปิพุทฺเธรตนานปณีตํเอเตนสจฺเตนสุวทิโหตุวโรวรัญญูวราโทวรหโรอนุตโรธมฺโมวรํอเทสยิอิทํปิพุทฺเธรตนานปณีตํเอเตนสจฺเตนสุวทิโหตุกีนปุราณํวังนทิสํปวงวีราตาจิตายติเกภาวสมิงเตคีนพิสวิรุญ ฉันธานิพันติธีรายัตยหายมปะทีโปอิธรรมปิสังเคระตานังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยานิทัพปูตานิสัมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตาริเคตธาคตังเทวมนุสสปปุชิตังพุดทางนามาสามสุวติโหตุ ยานิท่าปูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถทาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมังนามัสสะมาสุวัติโหตุยานีท่าปูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถทาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสะมาสุวัติโหตุสิบเอ็ดอาตาณติยาปริตบทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาะปวัชิโตสัพเพสัพพะเวรามติกันโตนิภูโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชชนตุสัพพะโรคะวินัสัตุมาเตภาวะวันตระโยสุขีทีคายุโกภาวะพิวาธนสิริสานิจังอุทาปัจยโนจัตตารโธรรมาวัฏธรนติอายุวันโนสุขัง ห้ลังสิอาทิตปริยายสุดเอวมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาขายาอย่างวิหรารติขายาสิเสสติงพิคุสหัสเสนตตะตะโคภะคะวาพิคุอามันเตศิสัพังพิกเวอาทิตตังกินจะพิกเวสะพังอาทิตตังจักคุ้งพิกเวอาทิตตัง รูปาอาทิตาจากุวิญญาณังอาทิตังจากุสัมผัสโสอาทิตอยัมปิทังจากุสัมผัสปัจจยาอุปัชฌติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณนะโสเกหิปาริเทเวหิ ทุเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏฐมิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมปัสโสอาทิตโตยัมปันโสตสัมปัสสะปัจจายาอุปัสสติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะกินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชาดามารณีนาโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏามิขานังอาทิตตังคันธาอาทิตตากานาวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมัสโส อาทิตโตยำผีทางคานะสัมผัสสปัตตยาอุปัตติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคาคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชะรามารณีนัโสเกหิปาริเทเวหิ สุเคหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวะตามิชิวะห้าอาทิตาละสาอาทิตตาชิวะห้าวิญญาณังอาทิตตังชิวะห้าสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวะห้าสัมผัสสปัตยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุกรมะสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสักเกนาโมหกินาอาทิตังชาติยาชระชรามาระเนนัสโอเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวะทามิกายโยอาทิตโตปุถภาอาทิตตะกายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโส อาทิตยตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาอาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนาอาทิตตังอาทิตตังราคาคินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามาระเนนัสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธรรมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโซอาทิตโตยามปิทางมโนสัมผัสสปัจจะยาอุปัชติเวทายิทางสุขข้างวาทุข้างวาอทุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชารามรณนีนา สอเกี่ยวกับิเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตติวัฏามิเอวังปัสสกเวสุตตะวะอริยสาวะโจรคุสัมมิงปินิพินทติรูปสุปินิพินทติจักคูวิญญาณีปินิพินทติจักคุสัมภเสปิ นิพพ an ินทติยมิทางจากโกสัมภัสปัจจยาอุปจติเวทายตังสุขัางวาทุขัางวาอาทุขมะสุขัางวาตัดสมิงปินิพพินทติโลตัดสมิงปิ โสตสัมิงปินิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณีปินิพินทติโสตสัมผัสเซปินิพินทติยัมปิทางโสตสัมผัสสปัจยาอุปัจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขามสุขังวาตัสมิงปินิพินทติฆานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติฆานาวิญญาณิปิ นิพินทติคานาสัมปัสเสปินิพินทติยามปิทางคานาสัมปัสสปัตตยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวะหาหาชิวะหายาปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวะชิวห้วิญญาณิปินิพินทติชิวะหาสัมปัสเสปินิพินทติ ยำปิทางทิวห้าสัมผัสสปัจจยาอุปัสติเวทายตังโสขังวาทุขังวาอาทุขมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติกายาสมิงปีนิพินทติโผทะเพสุปีนิพินทติกายาวิญญาณีปีนิพินทติกายาสมภัสเสปีนิพินทติยำปีทางกายาสมผัสปัจยาอุปัชติเวทายตังสสขังวาทุขั้งวาอทุขามาสุขังวา แต่สมิงปีนิพินทติมานาสมิงปีนิพินทติธรรมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณิปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางมโนสัมผัสสปัตยาอุปัตติเวทีต่างสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตัสมิงปีนิพินทตินิพินทางวีราสติวิราคาวิมุจติ วิมุตตสัมิงวิมุตตมิติยานงโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมหามจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปะชานาตติอิทามวจภาพะวาอัตตมนาเตภิกขุพักวะโตภาสิตัง อาภินันทุงอิมาสมินจะปานาวยาการณาสมิงพันยามาเนตาสาภิกุสหัสสัสสา,า,สา,สานุปาทายะอาสาเวหิจิตาริวิมุจูติสิบสามอนัตตลกณะสุตตัง เอวเมสุต <ch> ังเอกังสมัยยังภักขวาภารานสิยังวิหารติอิสิปัตยเนมิขทาย์ตัตระโคภักขวาปัญจวัคิเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาภอภวิสสนยิทังรูปังอาภาทายะ สังวัตเตยารัพเทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยาสมาจารโคภิกเวรูปังอนัตตาตัดสมารูปังอาภาทายาสังวัตตินาจารัพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกเวอาตาอา พระวิสันาิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตียรพิธาจเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโฮสิติยาสัมมาจโคภิกเวเวทนานตาตสัมมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินาจลับพติเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโฮสิติ สัญญานัตตาสัญญาจะหิทังพิกเวอัตตาอภาเวสสะนัยทังสัญญาอภภาทายะสรงวัตเตยาราเพตาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาฮู้ตุเอวังเมสัญญามาฮู้สีติยัสมาจะโคพิกเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอภภาทายะสรงวัตตินาจาราปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโห้สีติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิ่ยงทางพิกเวอัตตาอภาวิสังสูนัยิ่งทางสังขาราอภาทายาสังวัตเตยงรพเทจะสังขารโซเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติยัสมาจะโคพิกเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอภาทายาสังวัตเตินจารพติสังขารโซเอวังเมสุ เอวังเมสังขาราโนตุเอวังเมสังขารามาอหิสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณนังนจะหิทังพิกเวอตตาอภาวิสะนะยิทังวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยยะละเพทาจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาอหสิติ ยาสมาจะโคภิกเววิญญาณังนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตตตตินัจจลภติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติ ตังกิงมัญญาถาพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปะรินามะธรรมังกัรลังนุตังสามานุกัสสิตุงเอตังมะมะเตโซหามัสสมิเอโซเมอัตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมัญญาถาปิกเวเวทนานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยามปานาเนจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปานาเนจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกาลังนุตังสามนาปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามาสมิเอโสมิอตตาเต หนูให้ตังพันเตตังกิงมันยัดาพิกเวสัญญานิจาวานิจาวาตินิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังสุทุกขังวิปะนินามะธรรมังกาลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิ เอโซมอัตติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาถาพิกเวสังฆารานิจาวานิจาวาตินิจพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปารินามัธรรมังกัรลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามะเอโซหามาสมิเอโซมอัตติโนเฮตังพันเต งกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยามปะนานิจังทูกข้งวาตวาติทูกขงพันเตยามปนานิจังูกขวิปินามะธรรมังกันลังนุต่งสามนปสิตุงเอตังมามาเอโสหามาสมิเอโสมอตตาติเน โนให้ตังพันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคะตัปัจจุปนังอชัดตังวาภาหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโซหะมัตสมินะเมโซอัตตาติ เอวามตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตถังญากาติเวทนาอตติตานาคะปัจจุปปนาอชตาวาพาหิตวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมามาเนโซหามาสมินะเมโส อัตาติเอวามีตังยัธาปูตังสัมมาปัญญายาทัทธพังยาการิสัญญาอธิตานาคตาปัจุปนาอัตตาวาภาหิตาวาโอราลิกวาสุขุมาวินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพสัญญาเนตังมามเนโสหามัสมีนาเมโสอัตาติเอวามีตังยาทาปูตังสัมมาปัญญายาทัทธพัง เยเกจิสังขาราอตตตานาคาตะปัจจุปนาอัจจตวะภิทวาโอราลิกาวะสุขุมาวาหินาวะปณิตาวาเยทูเรสันติเกวะสัพพังสังขารานิตังมามาเนโซหามัสุมินาเมโซตตาติเอวังเมตังยะธาปูตังสัมมัปปัญญาจะยะทัตทพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตะปัจจุปนังอัจฉตังวาพาหิธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเดสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามเนโสหามัสมินาเมโสตาติเอวะเมตังยาธาปูตังสัมมปัญญายาธาทัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตตวะอริยสาวกโกรุปสสมิงปีนิพินทติเวทนายาปินิพินทติสัญญายาปินิพินทติสังคารีสุปินิพินทติ วิญญาณสัมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมีติยานังโหติกีนาชาติอุสิตังพัมมะจริยังกตังกะระนิยังนาปบรังอิทัตตายาติปะชานาติติอิทัมมะโวจัปภะควาอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภะควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปานเวยาการัน กะระน์สมิงพันยะมาเนปัญเจวัคคียานังภิคู่นางอนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุติสุติ